สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่หางานสมัครงานกลับมาพบกับเจนอีกเช่นเดิมนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเจนมีตำแหน่งงาน คนสวนนะคะ ไม่จำกัดวุฒิการศึกษามาฝากกัน ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เจนด้วย ส่วนท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดตำแหน่งงานดีๆที่เจนได้นำมาอัปเดตให้ เช่นเดียวกับวันนี้ที่เจนได้นำตำแหน่งของทางบริษัท สอนณรงค์แมนชั่นจำกัดนะคะ อยู่ที่อำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ประกาศรับสมัครพนักงานคนสวน รายได้นะคะ ก็ตามประสบการณ์หรือว่าตามตกลงของทางบริษัทเอง โดยครั้งนี้ทางบริษัทประกาศรับ 2 อัตรา หน้าที่หลักๆนะคะ ก็มีหน้าที่ดูแลต้นไม้ ทั้งตกแต่งสวน ดูแลรักษาอุปกรณ์การทำสวน จัดสวนให้พร้อม โดยรวมให้สวยงาม แล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อยอยู่เสมอ แล้วก็ดูแลทำความสะอาดให้เป็นเรียบร้อยนั่นเองค่ะ เรามาดูสวัสดิการของที่นี่กันก่อนนะคะ สวัสดิการของที่นี่ก็จะมีเบี้ยขยันให้ มีส่วนลดค่าห้องพนักงานสำหรับพนักงานตามอายุงานค่ะ มีค่าล่วงเวลา มีค่ากะ มีเงินกู้พนักงาน มีประกันสังคม มีเครื่องแบบพนักงาน มีลาหยุดพักผ่อนประจำปี มีวันลากิจ 6 วันต่อปีนะคะ วันลาอุปสมบทต่างๆ วันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ มีโบนัสประจำปีให้ แล้วก็มีท่องเที่ยวประจำปีต่างๆให้ด้วยนะคะ ส่วนคุณสมบัติของผู้สมัครในครั้งนี้นะคะ ขอ คนที่อายุ 18 ปีขึ้นไป ไม่จำกัดวุฒิการศึกษา มีความอดทน พร้อมทุ่มเทกับงานนะคะ มีใจรักการบริการ สุภาพเรียบร้อย อดทน และตรงต่อเวลา มีประสบการณ์จะรับพิจารณาเป็นพิเศษด้วย อีกข้อหนึ่งนะคะสำหรับ ครั้งนี้ทางบริษัทประกาศรับแค่เพศชายเท่านั้นนะคะ โดยใครที่สนใจอยากสมัครนะคะ วิธีการสมัคร วิธีแรกคือสมัครผ่านทางเว็บจ็อบไทย หรือจะสมัครด้วยตัวเองที่บริษัทก็ได้ แต่บริษัทนี้นะคะ เน้นว่าให้ไปสมัครด้วยตัวเองจะดีที่สุดนะคะ โดยทางบริษัทจะอยู่ที่ อพาร์ตเมนต์กรีนแมนชั่นอยู่ที่เลขที่ 99/18 หมู่ที่ 4 ตำบลคานหาม อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ หรือว่าใครไม่สะดวกเดินทางไปสมัครด้วยตัวเอง ก็สามารถสมัครผ่านอีเมลตัวสีแดงๆนี้ได้เลยนะคะ แต่ว่าทาง เจ้าของบริษัทเขาแนะนำว่าอยากให้ไปสมัครด้วยตัวเองจะดีที่สุดนะคะ มีโอกาสได้งานเร็วกว่า เพราะว่าอาจจะได้สัมภาษณ์เลยในวันนั้น แนะนำให้ไปสมัครด้วยตัวเองจะดีที่สุดนะคะ หรือใครต้องการให้เจนหางานประเภทไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกเจนได้ ถ้ามีเจนจะรีบนำมาอัปเดตให้ทันทีเลยค่ะ สำหรับวันนี้เจนเองต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ